โอเคครับ ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำ ปกคลิป ง่ายๆนะครับ ด้วยแอป ไลน์ Camera ครับ เดี๋ยวเรา ไปทำการ โหลด แอป ไลน์ Camera นี้เลยนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ Play Store ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ไลน์ Camera นะฮะ ครับ Camera ก็กดค้นหาไปเลยนะ นะครับ แอปนี้เลยนะ แล้วก็พอเราดาวน์โหลดเสร็จให้เรากด เปิดนะฮะ เปิดเลยนะ แล้วก็เข้าไปที่ Gallery นะฮะ แล้วก็เราเลือกรูปของเรานะ ที่เราอยากจะทำปกคลิป แล้วก็พอเด้งมาหน้านี้ครับ ให้เรากดคำว่าเลือกนะฮะ ครับ กดเลือกไปเลยนะ แล้วก็ แล้วก็นะ ตัวที่ครับ แล้วก็ให้เรากดที่คำว่าตัวทีเลยนะฮะ เห็นไหมครับ ตัวทีแล้วก็กดข้อความนะ แล้วก็ให้เราพิมพ์ ข้อความ ที่เราจะทำปกคลิปครับ เราจะใส่ข้อความอะไรครับ ให้เรา พิมพ์ไปเลยนะ พอพิมพ์แล้วให้เราไป โหลดฟอนต์นะฮะ ที่มี A สองตัวบวกนะฮะ กดไปเลยนะ แล้วก็ไปโหลดฟอนต์นะฮะ แล้วก็โหลดฟรีเลยนะฮะ กดโหลดฟรีอ่าก็กดโอเคนะ แล้วก็ กดที่มันมีสีเหลืองอยู่นะฮะ เห็นไหมครับ กด ไปเลยนะฮะ อ่า ก็ถ้าเราอยาก จะเปลี่ยนสีข้อความนะ ให้เราเลือกสีครับ มันมีด้านล่างนี่ฮะ ให้เรากดเลยนะฮะ เราอยากจะใส่สีอะไรก็กดไปเลยนะ เดี๋ยวผมขอเลือกสีก่อนนะครับ สีสีอะไรดี ครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วครับ เราก็กดที่ขอบนะครับ ถ้าเราอยากจะใส่ขอบเราก็กดไปเลยนะ แล้วก็เลือกเลือกสีขอบ นะ แล้วก็อันนี้ก็ ปรับความหนา ของขอบนะฮะ พอเลือกแล้วก็กดถูกนะฮะ แล้วก็ไปทำต่อนะฮะ แล้วก็กดที่ข้อความครับตัวทีตัวทีนะครับตัวนี้ครับตัวทีนะครับกดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ ไปพิมพ์ต่อนะ ผมจะพิมพ์คำว่าปก คลิปนะครับ แล้วก็กด ที่มี แล้วก็เลือกฟอนต์ฮะ นะครับแล้วก็เลือกฟรีเลยนะ แล้วก็ไปแตะที่มีคำว่าสีเหลืองนะที่มีสีเหลือง แล้วก็ไปเลือกสีข้อความนะ เราชอบสีอะไรเราก็เลือกสีนั้นเลยนะ เลือกไปเลยนะ เลือกตามความชอบเลยนะฮะ ถ้าเสร็จแล้วให้ติ๊กถูกนะฮะ แล้วก็กดเซฟครับ ที่มีสีเขียวนะ หลังจากตัว เอ็น ดับเบิลยู เอ็น ดับเบิลยู นะ แล้วก็กดโอเคครับ สำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอคลิปหน้านะขั้นตอนนะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ สวัสดีครับ